สี่ราศีหมดเคราะห์หมดโศกรอรับทรัพย์ก้อนใหญ่ในอีกไม่ช้าก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีที่ดวงมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยรับทรัพย์รับโชคยาวๆหนึ่งปีเต็มๆได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม การงานมีเกณฑ์งานปังยาวถึงช่วงปลายเดือนและช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสสำคัญที่คุณจะได้รับผิดชอบงานบางอย่างที่ถ้าคุณทำได้สำเร็จก็จะส่งผลดีกับหน้าที่การงานของคุณในอนาคตการเงินคุณยังหาเงินได้เรื่อยๆแต่รายจ่ายเริ่มมาทีละรายการเพราะฉะนั้นเรื่องการสำรองเงินถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากความรักคนมีคู่คอยอยู่ช่วยเหลือกันเสมอแม้จะไม่ค่อยหวานเหมือนเมื่อก่อนแต่ความผูกพันมีเกินร้อยแน่นอนคนโสดวันๆทำแต่งานยิ่งปลายเดือนยิ่งงานหนัก ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนการงานดวงการงานดีมีความราบรื่นมากแม้ว่าในช่วงนี้งานจะหนักเป็นพิเศษแต่ความสำเร็จก็มากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนั้นจะปังสุดๆการเงินรายได้ถือว่าดีมากรวมไปถึงเรื่องรายได้ที่มาจากช่องทางอื่นๆไม่ว่าเป็นอาชีพเสริมหรือการลงทุนก็ล้วนแต่ให้ผลตอบแทนคุณดีมากความรักคนมีคู่มีเรื่องทะเลาะกันงอมแงมบ้างแต่สุดท้ายก็วนกลับมารักกันเหมือนเดิมคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ตามหาในช่วงนี้ ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมการงานโดยรวมถือว่าการงานดีขึ้นเรื่อยๆความสำเร็จมาแน่นอนแต่มาทีละเรื่องทีละอย่างหากเจองานยากก็อย่าเพิ่งท้อเพราะจะสำเร็จแน่ใช้พลังงานในการจัดการเยอะหน่อยก็เท่านั้นเองการเงินช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างตัวสร้างฐานะทางการเงินเงินในบัญชีจะมีมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าส่วนใหญ่รายได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแต่ก็พอมีโชคลาภมาบ้างแต่พอหอมปากหอมคอความรักคนมีคู่มีความแตกต่างก็ต้องค่อยๆปรับจูนกันไปคนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคู่แท้ของคุณสักที ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม การงาน ดวงการงานดีมีความราบรื่น มีโอกาสประสบความสำเร็จในงาน หรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังทุ่มเทอยู่ในขณะนี้ การเงิน ดวงดีมีโชคลาภทางด้านการเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หาเงินได้ไม่ยาก แต่เก็บเงินยากเพราะรายจ่ายเข้ามาแบบรัวๆ ความรัก คนมีคู่ แม้ว่าจะมีบางทีที่งอนกันบ้าง แต่ทุกครั้งที่กลับมาคุยกัน ก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น และจะครองรักกันไปอีกยาวนาน คนโสด มีโอกาสได้พบรักต่างวัย แต่เรื่องอายุไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในเรื่องของความรักเลย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ